สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน เอฟ ซี ครับ ดำนะครับ ออกมาบอกว่าท้อ ท้อแล้วเหนื่อยแล้ว ชีวิตก็เคยท้อนะคะ ชีวิตเราก็เคยเจอเรื่องราวมามากมาย เธอจนเจอเจอจนท้อค่ะ ไม่มีแล้วนะคะ ที่แปลงต่อไปที่หนึ่งที่สองไม่มีนะคะ ไม่มีแล้วค่ะ ที่ดินแม่ ที่ดินแม่กาดำไม่มีแล้วนะคะ นะคะ ไม่มีแล้ว เอฟ ซี คนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ นะคะ ท้อค่ะ ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมติ เป็นเพียงแค่อัจฉริยายตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟัง ถ้าได้เข้ามานะครับนะ เข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดเป็นเพียงแค่นิทาน กดหัวใจและกดคอมเมนต์มารัวๆครับนะ เป็นเพียงแค่นิทานนะ ใครเข้ามาคอมเมนต์ชื่อผู้ที่สามต้องระวังนะครับกับผมเจ้าของช่องไม่ขอรับผิดชอบนะครับทุกท่านครับอีดำบอกท้อค่ะ ท้อนะคะ ก็ท้อสิ มึงทำชั่ว มึงซื้อที่ป่าสงวนน่ะไม่ท้อได้ไงอ่ะ เข้าใจปะเออ มึงซื้อที่ป่าสงวน มึง มึงต้องท้อ มึงก็ต้องท้ออยู่แล้ว มึงโดนนะมึงเข้าใจยังอ่ะ มึงเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นเขาอย่างที่เขาโดนนะฮะ วันนี้ออบอกว่าท้อเหรอ ท้อเหรอ ไม่ต้องท้อ เข้าใจปะเออ ยังมีเรื่องเยอะ แล้วเร็วๆนี้มี มีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้มึงอีก เข้าใจปะเร็วๆนี้มีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้มึงอีก มึงไม่ต้องท้อสิ ไม่ต้องมาออกเรียกร้องถึงท่านผู้ว่าสิ โดนเองอ่ะ จะไปให้ท่านผู้ว่าช่วยได้ไง ท่านก็งานท่านก็เยอะ จริงป่ะ อืม ท่านผู้ว่างานท่านเยอะ เข้าใจไหมครับ เออ เพราะฉะนั้นคุณอย่าท้อ ไม่ต้องท้อ เร็วๆนี้เจออีก เร็วๆนี้เจออีก ไม่ต้องท้อ ไม่ต้องเรียกร้องหาท่านกำนัน หาผู้ใหญ่บ้าน เข้าใจป่ะ เออ มึงทำผิดแล้วมึงมาบ่นท้อ ท้อ ใครเขาไปแกล้งมึงอะ ถ้ามึงทำถูกใครใครเขาจะไปอะไรมึงอะ จริงป่ะ อันนี้ออกมาดิ้นครับ ดำออกมาดิ้นเรื่องสัมภากร ทุกคนรู้เรื่องกันหรือยังเนี่ย เพราะนางรู้ว่านางต้องถูกตรวจสอบ เข้าใจป่ะ นางเลยออกมาดิ้นนะครับ เออ นะครับ นะ ดำเลยออกมาดิ้น ออกมาบ่น ออกมาด่า ออกมาฟาด ออกมาหัวหลุดนะครับ อืม ไม่รู้ว่าที่ออกมาแบบเนี้ย ได้รับจดหมายแล้วหรือเปล่า ได้รับซองขาวแล้วเหรอ ออกมาท้อเนี่ย ออกมาบ่นเนี่ย ได้รับจดหมายซองขาวแล้วใช่ไหม น่าจะได้รับแล้วล่ะครับ ถึงออกมาดิ้นขนาดนี้ <laughs> ผมบอกแล้วไง เดี๋ยวอีดำจะออกมาดิ้นเอง เมื่อมันได้รับจดหมายซองขาว เดี๋ยวมันจะดิ้นอีก เดี๋ยวมันจะดิ้นหน้ามากกว่านี้อีก วันนี้ไม่วันนี้พรุ่งนี้ผมบอกแล้วไงว่า เมื่อวานผมพูดแล้วไงว่ามันต้องออกมาฟาดเห็นปะ มันก็ออกมาฟาดจริงๆเห็นไหม เป็นดังคำที่ผมพูดไหม ผมพูดอะไรไม่มีผิดนะครับ ผมพูดอะไรไม่มีผิดหรอก ดำได้รับจดหมายแล้วแต่เงียบแต่ออกอาการเห็นไหมครับท่าน มีหนังสือร้องเรียนไปหา ว่าจะมีนะครับนะ เจ้าที่ตำรวจหลายหน่วยงาน และผู้หลักผู้ใหญ่ ในจังหวัดนะครับ จะลงไปตรวจสอบ อะไรบางอย่าง เลยดิ้นใช่ไหมล่ะ <laughs> ฮะเลยดิ้นใช่ไหมล่ะ ฮะหนู นะเร็วๆที่เจอกันนะ อืมเจอหน้าพี่เร็วๆนี้ยิ้มให้ด้วยนะ อย่ามองตาแบบนี้นะ ไม่เอาไม่มองตาแบบนี้ไม่น่ารัก เข้าใจปะเจอหน้าก็ยกมือไหว้พี่ด้วยนะ เข้าใจไหมเจอหน้าก็ต้องยกมือไหว้พี่ด้วยนะหนู เข้าใจปะเออดิ้นใช่ไหมล่ะได้รับจดหมายแล้วดิ้นใช่ไหมล่ะ ฮะ ได้รับจดหมายแล้วดิ้นใช่ไหมล่ะ หื เก็บอาการไม่อยู่ใช่ไหมล่ะ ดอกเนี้ย เอฟ ซี นะดอกเนี้ยดอกที่เช่าที่ถล่มดอกเนี้ย มันจะต้องเกลียดผมกับกุมารแคะกุมารโคงไปอีกนานเลย เชื่อผมไหมล่ะ เออมันต้องเกลียดพวกผมไปอีกนาน ดอกนี้เป็นดอกที่เจ็บที่สุด นะครับแล้วมันต้องสะเทือนใจที่สุดมันรู้แล้วครับว่ามันโดนอะไร นะอีดำรู้แล้วครับว่ามันโดนอะไร เดี๋ยวมันก็ออกพูดฟังคำผมนะ เดี๋ยวมันจะออกมาพูดเองว่ามันโดนอะไร เข้าใจปะเออทุกคนใจเย็นวันนี้แหละไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้นะเดี๋ยวมันจะออกมาพูดว่ามันโดนอะไรมันเจออะไร เข้าใจปะเออ ฝากไว้ให้คิดนะคะ นะฝากไว้ให้คิดนะ เร็วๆนี้มันจะออกมาดิ้นนะคะว่ามันโดนอะไรทุกคนใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวจัดให้เต็มคาราเบลเลยนะคะ โอเคไหมคะ <laughs> ท้อ ออกมาบอกว่าท้อ นะ ได้รับจดหมายแล้วท้อแล้วใช่ไหมล่ะมาเรื่อยๆมาเรียงๆเล่นทีละ step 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 เดี๋ยวพี่จะเล่นให้น้องทีละ step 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 เลย step หนึ่ง step สอง step สาม step สี่ นะเอาให้ไม่ว่างเลยอ่ะเอาให้เครียดเอาให้ทุกข์เอาให้ระทมงมงวยไปเลยนะไอ้ดำมึงฟังให้ดีๆนะ เออตำรวจจะลงจะลงจะลงเออลงมาทำอะไรวะ เออเจ้าที่หลายหน่วยงานจะลง ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองจะลงลงไปทำอะไรวะ เอ้ย เครียดใช่ไหมล่ะ ดำออกมาพูดได้แล้ว กูรอให้มึงเปิดก่อนกูยังไม่เปิด กูยังไม่เปิดกูรอให้มึงเปิดก่อน ว่ามึงโดนอะไร เข้าใจปะและ เอฟ ซี เตรียมเฮครับ เอฟ ซี เตรียมเฮครับ ว่าโดนอะไร เข้าใจปะเออ เอฟ ซี เตรียมเฮครับว่าโดนอะไร เดี๋ยวมันจะออกมาพูดเอง เอฟ ซี ใจเย็น เนี่ย มันได้รับจดหมายแล้วแหละเข้าใจปะมันได้รับจดหมายแล้ว อืมเข้าใจปะ นะครับ ได้รับจดหมายแล้ว อืม เข้าใจไหมครับ อืม ฝากให้คิดพิจารณานะครับ คนเราทำผิดต้องรับผิดนะครับ คนเราทำผิดต้องรับผิดนะครับ อืม ไม่ต้องดิ้นไม่ต้องท้อสิไปท้อทำไมล่ะ จะไปเรียกร้องหาผู้วงผู้ว่าเขาไม่มามามายุ่งกับมึงหรอก เพราะมึงทำผิดเขามีหน่วยงานที่เขารับผิดชอบอยู่ เข้าใจว่ามึงบุกรุกป่า เข้าใจไหมล่ะ มึงก็ต้องรับผิดชอบสิ นี่โดนไปแปลงเดียวยังดิ้นขนาดนี้เลย อ๋อ ออกมาดิ้นนี่กลัวคุใช่ป่ะ กลัวแปลงที่สองใช่ป่ะ กลัวแปลงที่สองใช่ป่ะล่ะ เออ จัดไปอย่าให้เสีย เข้าใจไหมน้องดำ ท้อ ท้อ ท้อเมื่อได้รับจดหมาย นั่นสิครับ ดำได้รับจดหมายแล้วนะครับนะ ก็รอดูว่าวันนี้จะมีออกมาออกมาฟาดอะไรอีก ทำไมอ่ะ เอากระเป๋าสักใบไหมเดี๋ยวกระเป๋าฟาดหน้าแม่งเลย ท้อ ดำบอกว่าดำท้อ นะ ท้อมันมีให้ลิงถือ ไม่ให้มีให้คนอย่างมึงถือ ก็จะหรือมึงจะเป็นลิง หรือว่ามึงจะเป็นลิง นะครับ นี่แหละครับกรรม เวรกรรมมันมีจริงทุกคน ไม่ต้องไปรอชาติหน้า ชาตินี้นะครับ นี่คือเวรกรรม กรรมที่ทำกับคนอื่นเขาไว้เยอะ ดำ นิสัยที่ชอบทำอะไรผิดกฎหมาย เลิกได้เลิกนะ เข้าใจปะ เออ เลิกได้เลิกซะนะ อะไรที่ทำแล้วให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะ เลิกได้เลิกซะ เชื่อกูเหอะนะ ฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วย โอเคนะครับ คลิปนี้เป็นเพียงแค่นิทานนะครับ